ความขัดแย้งระหว่าง NewJeans มินฮีจิน ค่าย ADOR และ HYBE สำหรับวงการ K-POP คงไม่มีข่าวไหนใหญ่ไปกว่าดราม่าระหว่าง NewJeans กับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง HYBE ครับ วงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่มาแรงสุดๆอย่าง NewJeans นะครับ ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ โดยไม่ใช่เป็นการพูดถึงเพียงแค่เรื่องของงานเพลงนะครับ แต่เป็นเรื่องราวของดราม่าที่วงการดึงชื่อสมาชิกของวง ผู้บริหารและค่ายเข้ามาเกี่ยวข้องครับ เมื่อมินฮีจิน ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ NewJeans ออกมาเปิดศึกกับบริษัทต้นสังกัดอย่าง ADOR และ HYBE บริษัทแม่ครับ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดใน K-POP ณ ปัจจุบันนี้ครับ โดยสมาชิกของ NewJeans นะครับเลือกที่จะแสดงจุดยืน สนับสนุนคนที่ปั้นพวกเธอขึ้นมาอย่างชัดเจนครับ จนนำมาซึ่งการประกาศขอฉีกสัญญาออกจากบริษัทของ NewJeans ตามมาด้วยเรื่องยุ่งๆอีกหลายชั้นครับ และเป็นที่มาของประเด็นยิบย่อยมากมายครับ ทั้งปัญหาของสมาชิก NewJeans กับพนักงานในบริษัท HYBE ที่กลายเป็นประเด็นบูลลี่ในที่ทำงาน และเป็นเรื่องใหญ่ที่ลามไปจนถึงรัฐสภาเกาหลีใต้เลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นยังมีประเด็นเอกสารของ HYBE ที่หลุดออกมาอีกชุดใหญ่ครับที่พาดพิงคนไปทั่วทั้งวงการ กรณี NewJeans versus HYBE จึงกลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองอย่างต่อเนื่อง และแน่นอนครับ ถึงแม้ปี สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะจบลง แต่เรื่องราวทั้งหมดของ NewJeans ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี จนถึงวันนี้เรายังไม่เห็นวี่แววเลยครับว่ามันจะจบลงอย่างไรครับ